เราปรุงแต่งในจิตเนี่ยเรียกว่ากามฉันทะมันเกิดความพอใจในกามขึ้นมาตัวเนี้ยมันขวางอะไรขวางความสงบเราแล้วเจตนาเราในขณะนั่งสมาธิเรานั่งเพื่ออะไร หายใจเข้าพุทหายใจออกโธในขณะนั้นพุทโธอยู่ไหมไม่อยู่แล้วมันไปอยู่อะไรหายใจเข้าต้มน้ำหายใจออกชากาแฟ มันเริ่มแล้วใช่ไหมมันเริ่มแล้วมันเริ่มเปลี่ยนวิถีใหม่แล้วมันเริ่มหลุดเพราะอะไรมันหลุดโฟกัสนั่นแหละมันแทรกมันขวางเราไม่ให้เราสงบอยู่ในพุทโธหรืออยู่ในลมหายใจนี่คือกามฉันทะตัวแรกต้องละให้ได้ละยังไงรีบรู้ตัวให้เร็วว่าเรากำลังคิดไปแล้วกำลังหลุดจากพุทโธไปแล้วแล้วมีสติตั้งมั่นให้เร็วเอากลับมาอยู่กับปัจจุบันคือพุทโธ อาจารย์ขอสอนพุทโธแล้วกันนะไม่ไหวพูดหลายอย่างเอาพุทโธไปหลัก เอากลับมาอยู่กับพุทโธเหมือนเดิมพุทโธพุทโธพุทโธก็ได้หรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเพื่อกระชากมันกลับมามันหลุดไปอีกล่ะกลับมาอยู่กับพุทโธอีกหลุดไปอีกกลับมาอยู่กับพุทโธอีก หลุดอยู่อย่างเงี้ยดึงยื้อยุดฉุดกระชากกันเอากลับมาตั้งอยู่ที่กาย กายคตาสติเอาสติกลับมาตั้งอยู่ที่กายมารผู้มีบาปจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้ จะทำอันตรายแก่เราไม่ได้ นี่คือตัวแรกกามฉันทะตัวที่สองความพยาบาท เวลาเราโกรธเราเกลียดเราเจ็บแค้นใครมาเราก็จะเริ่มรู้สึกไม่พอใจ เวลาจะให้นั่งสมาธิพยาบาทก็จะพุ่งตัวขึ้นมา เมื่อเช้า เดินดูของอะไรเรียบร้อยแล้วมีคนหยิบไปเฮ้ยเราไปต่อคิวรอซื้อเราไปรอเราต่อคิวในการรับของแจกปรากฏว่าเวลาไปต่อคิวเสร็จปุ๊บมันมีคนมาแซงคิว แต่เราพูดอะไรไม่ได้เพราะเราเกรงใจแต่เราก็เกิดความพยาบาทนะเกิดความพยาบาททำไมมันต้องทำสันดานแบบนี้ด้วยว่าถ้าเป็นอยากจะเอาไอ้นี่ตีปากมาแล้วเอยอยากจะตีกระบาลมาแล้วเอ้ยหลุดจากแถวไปเราเริ่มปรุงแต่งใช่ไหมในขณะนั่งสมาธิก็เริ่มคิดคิดถึงไอ้เรื่องเมื่อเช้าเนี่ยที่มันมีการแทรกแถวเสียเรียงแถวกันเพราะเราเกิดความไม่พอใจ จากการที่เราเนี่ยเอาตาเอาหูเอาจมูกเอาลิ้นเอากายใจไปสัมผัสมาไปกระทบมาก็เกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นไอ้ตัวนี้ก็วิ่งเข้ามาโกรธเกลียดใครแต่ชาติปางไหนก็ตามมันก็จะผุดปรากฏขึ้นมาในขณะที่เราสร้างสมาธิเพราะมันจะขวางเราไม่ให้เราสงบ โกรธแฟนโกรธผัวโกรธเมียโกรธลูกโกรธเพื่อนโกรธพี่โกรธน้องโกรธคนนั้นโกรธคนนี้มันก็จะเอามาคิดในสมาธินั่นแหละในขณะที่เรากำลังนั่งหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ความพยาบาทก็จะพุ่งตัวขึ้นมากูจะแก้แค้นมันยังไงวะ นั่งเล่น เฟซบุ๊ก อยู่มีคนด่า ด่าใครก็ไม่รู้อ่ะเราก็ไปด่าร่วมกับเขาด่ากันไปด่ากันมาเมามันมึงด่ากูกูด่ามึงต่างคนต่างด่าต่างคนต่างพิมพ์ สะใจดีมากเลยอีดาราคนนั้นเป็นแบบนี้มึงรู้ได้ไงมันเป็นแบบนี้จริงๆก็กูเห็นมามึงไปเห็นจากไหนมามึงไปอยู่บ้านเขาเหรอมึงก็เถียงกันไปเถียงกันมาอย่างเงี้ยนะ เสร็จแล้วสุดท้ายเป็นยังไงมานั่งสมาธิหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอีนั่นมันด่าเราค้างไว้เราต้องลุกไปด่ามันตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเฮ้ยแต่เราต้องด่ามันตอนนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคิดว่าเราหงอสุดท้ายนั่งต่อมากูไม่ไหวแล้วกูหยิบโทรศัพท์คว้ามานั่งกดด่ามันต่อสุดท้ายไม่ได้นั่งสมาธิเพราะอะไร เอาอีกแล้วพยาบาทมันขวางอีกแล้วเห็นไหมมันขวางมันลอดจากกามฉันทะไปได้มันมาเจอพยาบาทอีก พยาบาทนี่ตัวที่ขวางกั้นต่อความสงบของเรา ถีนมิทะ ความง่วงเหงาหานอนความเสื่อมเสื่อมซึมซึมความสลดหดหู่ในใจ นั่งสมาธิตั้งเวลาวันนี้จะเอาสักห้านาทีว่าเหนื่อยจังเลยเหนื่อยงานเหนื่อยการมากเลยเราก็เลยตั้งใจจะเอาสักห้านาทีวันนี้พอเวลาเรานั่งไปสักห้านาทีปุ๊บยังไม่ทันผ่านไปไหนเราก็นั่งไปนั่งไปสักพักหนึ่ง เริ่มกระชากเพราะอะไรถีนมิทะมันครอบงำมันเริ่มง่วง บางคนจินตนาการเก่งมากนะ สอบอารมณ์กับพระอาจารย์ท่านใช่ไหมพระอาจารย์วันนี้ตัวโยกตัวโคงเจ้าค่ะ ถ้าพระอาจารย์ตอบพระอาจารย์จะตอบอย่างหนึ่งถ้าเป็นกูตอบกูจะตอบว่ามึงง่วงจ้า มึงหลับอ่ามันไม่ใช่อาการปีตรงปีติอะไรมึงง่วง ควรแก่การไปนอนพักสักสิบห้านาทีแล้วค่อยมาภาวนาใหม่แล้วไปเช็คตัวเองดูดีๆว่าที่ผ่านมาในตัวเองมีปีติจริงๆหรือตัวโยกตัวคองเกิดจากการที่ตัวเองง่วงงาหานอนนี่มันถีนมิทะมันเส้นบางๆนิดเดียวเองนะ อาจารย์แต่ในขณะนั้นไม่คิดเลยนะมึงจะคิดได้ไงก็มึงหลับอยู่ ใช่หรือเปล่าเนี่ยปัญหาเลยคนมีถีนมิทะติดอยู่ในใจชอบไปคิดฟุ้งซ่านปรุงแต่งว่านั่นคืออารมณ์ของปีติมันเป็นเส้นบางๆนิดเดียวเองนะมันกึ่งหลับกึ่งตื่นนี่เรียกว่าพวกที่มีมโนเพ้อพกเยอะๆพวกนี้จะเห็นแสงเก่งจะเห็นแสงเก่งจะแบบมองเห็นภาพมโนอะไรต่างๆนานาเห็นเป็นภาพวิติพิสดารขึ้นมาพวกนี้จะปรุงแต่งเก่งมาก บางทีมันมีข้อดีข้อเสียนะเห็นอย่างนี้บางคนก็เห็นจริงๆนะ เห็นเป็นอุคคหนิมิตขึ้นมาอย่างเงี้ยไปไปไปเห็นเป็นมโนภาพขึ้นมาแต่ที่ไอเห็นมันก็ยังไม่จริงนะอย่าไปคิดว่ามันจริงดังนั้นช่วงแรกอย่าไปปรุงแต่งเพราะฉะนั้นตัดทิ้งให้หมดไม่เอาอะไรทั้งสิ้นจะเห็นอะไรก็แล้วแต่ต้องเคลี้ยงทิ้งให้หมดไม่งั้นสุดท้ายมันเข้ามาติดหมดเนี่ยเนี่ยอาการถีนมิทะมันจะซึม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 มันซึมไปเวลามันซึมซึมมันจะคิดอะไรไม่ค่อยออกเหมือนคนตื้อหัวมันตื้อกำลังนั่งทำงานอย่างเงี้ยมันคิดไม่ออกนั่นแหละอารมณ์ของถีนมิทะมันครอบงำนะเคยอ่านหนังสือไหมล่ะเปิดอ่านหนังสือแล้วสักพักนึงก็แบบเริ่มตาเบลอแต่อ่านอยู่นะยังพยายามฝืนอ่านอยู่แต่รู้เรื่องไหมเริ่มจับต้นชนปลายไม่ถูกนั่นแหละอารมณ์ของถีนมิทะมันจับต้นชนปลายสติมันไม่อยู่แล้วเพราะสติมันกำลังจะดับ เหมือนเวลาเราหลับเนี่ย ขันธ์ห้ายังทำงานทุกอย่างตามปกติแต่สติสัมปชัญญะมันดับเวลาเราหลับเราจึงไม่รู้เรื่องอะไรไง ดังนั้นเวลาไม่มีสติเนี่ยมันจึงตั้งเจตนาไม่ได้ เจตนามันเกิดขึ้นไม่ได้ไงเจตนาที่เป็นกุศลก็เกิดขึ้นไม่ได้ด้วย พระพุทธเจ้าจึงไม่นับความผิดในความฝันไงเพราะฝันเนี่ยไม่ประกอบด้วยเจตนาเพราะในขณะนั้นสติมันดับไป มันไม่มีสติสัมปชัญญะเข้าไปควบคุมอารมณ์ในความฝันได้เพราะมันหลับอยู่มันหยุดทำงานไปขณะที่แต่ขันธ์ห้าทำงานตามปกตินะแต่สติอ่ะมันแค่ดับตัวระลึกรู้ตัวเนี้ยตัวระลึกได้เนี่ยมันดับไปชั่วขณะหนึ่งในขณะที่ร่างกายเราพักผ่อนไป เนี่ยอาการคล้ายๆมันใกล้ๆจะหลับเนี่ยมันจะซึมซึมในอาการของถีนมิทะไอ้ตัวเนี้ยตัวขวางมากเลยนะแรกๆเป็นกันทุกคนอ่ะ มันง่วงเหงาหานอน พอเวลาฝึกไปช่วงแรกเนี่ยห้านาทีง่วง เพิ่มเวลาไปสิบนาทีง่วงสิบห้านาทีง่วงยี่สิบนาทีง่วงสามสิบนาทีง่วงสี่สิบห้านาทีง่วงพอเวลาทำไปเรื่อยหนึ่งชั่วโมงไม่ง่วงเลยเพราะอะไรมันฝึกให้ยิ่งขึ้นไป หน้าที่เราคือต้องฝึกให้ยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอย่าจมจมปักอยู่กับที่เดิมไม่ใช่ฉันตั้งสิบห้านาทีก็สิบห้านาทีทุกวันตลอดชีวิตมาผ่านมาหนึ่งปีก็ยังสิบห้านาทีเหมือนเดิมไม่คิดจะพัฒนาอะไรมันต้องเพิ่มเติมขึ้นทุกวัน วันนี้เดือนนี้สิบห้านาทีเดือนหน้าขยับเวลาเพิ่มเป็นยี่สิบนาทีได้ไหมเดือนต่อไปขยับเป็นยี่สิบห้านาทีเดือนต่อไปขยับเป็นสามสิบนาที ผูกนาฬิกาเลยตั้งนาฬิกาเลยไม่ให้มันออกตั้งเรารู้ไหมว่าอธิษฐานอะสัจจะอธิษฐานหรือตั้งอธิษฐานอะเราชอบไปอธิษฐานกันแล้วไม่เข้าใจความหมายของคำว่าอธิษฐานกันแบบผิดๆนะ เราไปเข้าใจว่าอธิษฐานนี่คือการอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลขอให้ข้าพเจ้ามีหูถูกหวยรวยเบอร์ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จขอให้ลูกของข้าพเจ้าประสบความสำเร็จสอบติดได้อันนั้นได้อันนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีเงินมีทอง อันนี้ไม่ใช่อธิษฐานบารมีนะเข้าใจใหม่นะเข้าใจผิดกันหมดเลยนะ ถูกสอนถูกหลอกกันมาผิดไปหมดคำว่าอธิษฐานบารมีเนี่ยอธิษฐานยังไงเช่นที่พระเจ้าทรงอธิษฐานก่อนวันที่พระองค์เนี่ยจะตรัสรู้ พระองค์เนี่ยทรงกินข้าวมธุปายาสเป็นมื้อก่อนที่พระองค์ตรัสรู้พระองค์ทรงกินมื้อนั้นแล้วเนี่ยพระองค์ทรงตั้งอธิษฐานเมื่อได้รับรับหญ้าฟางมาเนี่ยแล้วก็ไปปูลาดเป็นอาสนะบัลลังก์ แล้วพระองค์นั่งสมาธิพระองค์เนี่ยภาวนาตั้งอธิษฐานบารมีขึ้นมาว่า แม้เนื้อเลือดเอ็นในกระดูกเนี่ยจะเหือดแห้งไปเหลือแต่เอ็นแต่กระดูกก็ตาม ถ้าเราไม่ตรัสรู้ในครั้งนี้ในครั้งนี้เนี่ยครั้งที่นั่งบนอาสนะบัลลังก์นี้ในครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่ลุกจากอาสนะบัลลังก์นี้พูดง่ายๆคือตายไปตรงนี้ก็ตามถ้าไม่ตรัสรู้ธรรมในครั้งนี้จะไม่ลุกจากอาสนะบัลลังก์นี้โดยเด็ดขาด แล้วพระองค์ก็ตั้งความเพียรแล้วทำความเพียรนี้จนในที่สุดพระองค์สามารถบรรลุธรรมได้ที่อาสนะนั้นตามที่พระองค์ตั้งอธิษฐานบารมีไว้ อาศัยความเพียรขวนขวายในการดันเข้าไปทำจนสู่ความสำเร็จนี่เรียกว่าอธิษฐานบารมี อธิษฐานบารมีแบบเราทำยังไงเราตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีขึ้นมาว่าในวันนี้ตัวข้าพเจ้าจะขอตั้งอธิษฐานบารมีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งคือพระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งอันเกษมแก่ข้า พระองค์เนี่ย นับจากวันนี้เป็นต้นไป ข้าพระองค์เนี่ยจะตั้งใจขวนขวายในการทำความเพียรในวันนี้ด้วยการเจริญอานาปานสติตลอดเวลาสามสิบนาที ถ้าไม่พ้นจากสามสิบนาทีจะไม่ยอมลุกออกจากอาสนะนี้ ตั้งนาฬิกาเลยสามสิบนาทีจับเวลานาฬิกาปลุกที่เราปลุกตอนเช้าเนี่ยตั้งเลย เริ่มนั่งเที่ยงเที่ยงครึ่งออกนาฬิกาไม่ดังติ๊ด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 จะไม่ลุกออกจากอาสนะนี้จะทำความเพียรเผากิเลสถึงที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันขณะในสามสิบนาทีนี้ให้ได้ โอ้แค่สามสิบนาทีที่ภาวนาเหมือนแบบโอ้จะเป็นพระพุทธเจ้าเลยนะ ภาวนาแบบตั้งอธิษฐานบารมีแบบจริงจังมากแต่มันต้องตั้งแบบนี้ไม่งั้นเราจะไม่มีกำลังใจในการขวนขวายในการทำความเพียรลากตัวเอง เราต้องลากตัวเองไปฝ่ายกุศลไม่งั้นกิเลสมันลากเราไปฝ่ายอกุศลหมดนะไม่ได้นะเราต้องเป็นฝ่ายลากลากเอากุศลเนี่ยมากองไว้ สัมมาวายามะความเพียรชอบกุศลใดที่ยังไม่เกิดต้องรีบทำให้เกิดกุศลใดที่เกิดขึ้นแล้วรีบทำให้เจริญ ต้องพยายามทำให้ยิ่งขึ้นไปให้ได้ขวนขวายในการทำแบบนี้พัฒนาตัวเองแบบนี้เป็นประจำไม่ถึงสามสิบนาทีนาฬิกาไม่ดังไม่ยอมออกแม้มันจะพยายามนาฬิกาถึงหลีตาที่มันแล้วกันถึงหรือยังว่าโอ้ยยังไม่ถึงเลยเนี่ยนั่งไปนั่งไปอุ้ยนานแล้วนะทำไมนาฬิกาไม่ดังเอ๊ะเราลืมตั้งนาฬิกาว่าลืมตามาตายหาผ่านไปห้านาที ยังไม่ไปไหนเลยยังไม่เดินออกจากประตูวัดมาด้วยซ้ำเนี่ยมันจะพยายามดีดดิ้นแล้วนะยังหลับตาไม่ถึงไหนมันคิดว่านานเพราะอะไรมันไม่เคยฝึกฝนอบรมตัวเองที่จะให้นั่งทำความเพียรภาวนาเผากิเลสให้มันมีความอดทนอดกลั้นต่อความเพียรนั้น สติมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมันพยายามจะไปดูไลน์จะไปดู TikTok มันพยายามจะไปดูโซเชียลเสพสื่อเขากำลังเป็นอะไรกันขอแวะไปแป๊บนึงแล้วกันมันพยายามดีดดิ้นตลอดเวลาในการจะออกไปตั้งสติไม่ได้ ไม่ขวนขวายในการทำความเพียรในการละทิ้งการเกิดแก่เจ็บตายของตนเลยนะเนี่ยคือลักษณะของความสงบ อุทธัจจะกุกุจจะตัวที่สี่คือความฟุ้งซ่านความรำคาญอุทธัจจะเนี่ยฟุ้งซ่าน กุกุจจะเนี่ยคือรำคาญความฟุ้งซ่านความรำคาญมันเกิดขึ้นแก่เรามันเกิดขึ้นได้จากไอ้ตัวนิวรณ์ห้ามันขวางนะฟุ้งซ่านคือมันคิดอ่ะคิดไม่หยุดไม่ถอยคิดไม่เลิกจนพอเวลามันคิดไปเรื่อยมันคิดไม่หยุดเลยเราก็เลยเริ่มอะไรละเริ่มรำคาญแล้วอ่ะทำไมมันหยุดไม่ได้วะทีนี้เวลามันรำคาญมันก็อยากจะออกจากสมาธิขวางอะไรวะไม่ขวางก็หรอกไม่ให้เรานั่งนะการนั่งสมาธิมันต้องฝืนขึ้นมาเป็นการทวนกระแสน้ำลักษณะคล้ายๆกับเข็นครกขึ้นภูเขาอ่ะมันยากอ่ะเดินขึ้นเขามันทวนใช่ไหมมันทวนกับแรงโน้มถ่วงของโลกมันย่อมเหนื่อยยากเป็นธรรมดา มันไม่ได้สบายหลักการปฏิบัติเพราะความสบายคือการตอบสนองต่อกิเลสตัณหา ความลำบากเป็นการทวนกระแสต่อกิเลสตัณหาไม่ตามใจ เวลามีคนไม่ตามใจเราเราพอใจไหม ไม่พอใจใช่ไหมเฮ้ยทำไมไม่ตามใจเราวะก็เราอยากได้แบบนี้นั่นแหละเรากำลังจะฝืนต่อกิเลสตัณหาของตนเอง พอเวลานั้นมันดีดดิ้นเนี่ยกิเลสมันชอบความสบายเราจำไว้ถ้าภาวนาแบบสบายๆไปไม่รอดสักราย อาจารย์มีโอกาสได้ฟัง คนก็พูดแล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสเมื่อคืนได้มาแล้วก็มาทำวัด มาทำวัดกับ พระอาจารย์เจ้าคุณท่านเมื่อเช้าก็ท่านลุกขึ้นมาท่านเริ่มตั้งแต่ตีสี่ใช่ไหมตีสี่เริ่มตีสี่ถึงตีสี่ครึ่งภาวนาตีสี่ครึ่งถึงตีห้าสวดมนต์ อ่าแล้วก็ตีห้าเทศก่อนแล้วก็ตีห้าครึ่งเอ่อตีห้าครึ่งเอ่อถือว่าตีสี่ครึ่งถึงตีห้าจะเป็นการ สวดมนต์อ่าแล้วก็จบแยกย้าย ไอ้เมื่อเช้าอาจารย์ก็เข้าไปนั่งทำด้วยแล้วก็บอกว่า พระอาจารย์เจ้าคุณเนี่ยทำแบบนี้เป็นประจำมาตลอดทุกวันไม่เคยหยุด ซึ่งอาจารย์ไม่ค่อยเห็นเจ้าอาวาสทำแบบนี้นะ น้อยมากบอกเลยไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามไม่ค่อยได้เห็น ยกเว้นวัดที่เป็นวัดระดับครูบาอาจารย์ที่เป็นวัดสายปฏิบัติก็จะทำแบบเป็นเรื่องปกติแต่โดยทั่วไปไม่ค่อยมีการเห็นเนี่ยเป็นการทำฝืนต่อกิเลส ทำให้มันเกิดความเคยชินอะไรในสันดาน แล้วถ้าขาดวันหนึ่งวันใดนะ มันจะขาดยาวทีเนี้ย ถ้าเราไม่ทำแล้วนะมันจะไม่ทำยาว ดังนั้นทุกครั้งที่เรานั่งสมาธิทำความเพียรภาวนาจงทำให้มันเกิดตามความเคยชินรักษาวินัยตัวนี้ไว้ได้ เพราะถ้าทำต่อเนื่องไปหนึ่งเดือนเราจะทำเดือนที่สองเดือนที่สามเดือนที่สี่ได้อย่างสำเร็จเพราะมันเคยชินแต่ถ้าในเดือนที่สี่เดือนที่ห้ามันไปเกิดไปเจอขวากหนามคือความเหนื่อยยากลำบากจากการทำกิจการงาน แล้วมันไม่อยากทำวันนี้มันเหนื่อยมากเลยขอเว้นวันหนึ่งทีนี้แหละเดี๋ยวเตรียมตัวลากยาว แล้วมันจะสลับจะเหลือวันสองวันทำทีสองสามวันทำทีเหลือวันหนึ่งทำทีหนึ่งหรือทำวันเว้นวันทีนี้แหละในที่สุดจะหายไปหมดเลย แล้วอีกหน่อยหนึ่งมาต่อมาต่อนะมาทำใหม่นะต่อไม่ติดแล้ว มันจะฟุ้งซ่านมากกว่าปกติเพราะเราเคยเจอความสงบมาแล้วแล้วจู่ๆมาทำใหม่ความสงบมันตั้งมั่นไม่ได้ทีนี้แหละปัญหาเกิด ดังนั้นอย่าไปทำให้มันเกิดแบบนี้ ตัวสุดท้ายวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย เมื่อเราผ่านนิวรณ์ทั้งหมดมาแล้วมันจะติดตัวสุดท้ายคือวิจิกิจฉา เริ่มอะไรไหมเห็นแสง แสงอะไรอ่ะ แสงเริ่มส่องเปล่าเราบางทีพระอาจารย์เอาไฟมาส่องตาอยู่ไปมองเห็นเป็นแสงเงี้ยทดสอบมโนไปเองไหมอย่างเงี้ยนะ บางทีเราเห็นแสงแสงที่จริงมันมีแสงนั่นแสงนี่พุ่งตัวปรากฏขึ้นมาเราก็เริ่มสงสัยแล้วว่าคืออะไร ตัวโยกตัวโครงทำไมมันโยกมันโยกเพราะอะไรตัวเบาจนลอยขึ้นเหมือนจะตกลงมากลัวจะตกลังเลสงสัยจนเกิดความตกใจรีบลืมตากลัวจะ ตกลงมาตายกลัวความตายมันจะปฏิบัติธรรมยังกลัวตายนะทั้งที่ปฏิบัติแก้ความตายแต่ยังกลัวต่อความตาย มันลังเลสงสัยไปหมด กำลังพุทโธอยู่พุทโธดับพุทโธหายไปไหนวะหาไม่เจอคิดอยู่ในใจ นั่นลืมแล้วกำลังคิดแล้วนะ แต่ความคิดเนี่ย มันเรียกว่าวิตกวิจารณ์ ไอ้ตัววิตกวิจารณ์เนี่ยต้องวิตกวิจารณ์แต่อย่าให้มันอยู่ในภายใต้ของคำว่าลังเลสงสัย ถ้าลังเลสงสัยคือมันสงสัยว่าไอ้นี่มันคืออะไรแสดงว่ายังวิจิกิจฉาอยู่ยังละมันไม่ได้ แต่ถ้าละวิจิกิจฉาได้แล้วแล้วไปอยู่ในวิตกวิจารจะเปลี่ยนใหม่ พุทโธดับ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของการดับของพุทโธพุทโธดับไปได้เพราะอะไรแต่แม้พุทโธจะดับนี้ไม่เป็นไรแต่เราจะมีสติสัมปชัญญะรู้อยู่กับสภาวะที่อยู่ตรงหน้าทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแบบนี้ต่อไปโดยไม่ให้หลุดจากสมาธิตัวนี้ไปได้แม้มันจะหลุดหายไปไหนก็ตามให้เราพิจารณาไปตามความเป็นจริงว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาแต่เรายังมีสติสัมปชัญญะในการรู้อยู่กับมันได้เนี่ยเรียกว่าวิตก วิตกคือวิตกขึ้นมาว่ามันหายไปได้ยังไง และไอ้ตัวที่อาจารย์อธิบายเมื่อกี้นี้เรียกว่าวิจารวิจารแปลว่าทำ